พลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าการตรวจสอบเอกสารการเกณฑ์ทหารของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ใช้ความรู้สึกส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องทางการเมืองเข้ามาดำเนินการแต่เนื่องจากว่าผู้ตรวจการแผ่นดินได้เข้ามาขอหลักฐาน จากกระทรวงกลาโหมซึ่งทางกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการส่งหนังสือกลับไปเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเป็นเอกสารหลักฐานข้อเท็จจริงที่ระบุชัดเจนว่านายอภิสิทธิ์หลบหนีการเกณฑ์ทหารจริงพร้อมทั้งทราบว่าที่ผ่านมากองทัพบกได้เอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการปลอมแปลงเอกสารไปแล้วส่วนเรื่องดังกล่าวจะเกี่ยวพันถึงการทำหน้าที่ของนายอภิสิทธิ์ทั้งหมดที่ผ่านมาหรือไม่นั้นได้มอบหมายให้กับกรมพระธรรมนูญไปตรวจสอบว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป อย่างไรก็ตามการที่นายอภิสิทธิ์ได้เข้าไปเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าสามารถทดแทนการไม่เข้าการเกณฑ์ทหารได้หรือไม่นั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าจะต้องกลับไปดูรายละเอียดเรื่องของการผ่อนผันและหลักฐานต่างๆในการยื่นสมัครเข้าเป็นอาจารย์ก่อน
ก็ผมก็ให้ทาง กรมธรรมนูญนะครับ ซึ่งเป็นนักกฎหมายของทหารเราไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้เรามั่นใจเป็นอย่างนั้น เราต้องดูว่าเอ๊ะจะทำไงต่อไป ไม่ทำเดี๋ยวก็โดนอีกอะไรอีกนะครับ ก็ต้องดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเขาคงต้องปรึกษากันไปกันตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่เขากำลัง ดูแลอยู่ว่ายังไงรวบรวมข้อมูลอยู่ว่าจะยังไงทำไงต่อไป
เรื่องนี้อาจจะโดนมองว่าเป็นการเช็คบิลกันทางการเมืองหรือเปล่าพอ
อ๋อไม่คือต้องอย่างนี้ครับ
ต้องดูข้อเท็จจริงป่ะครับ
ผมไม่ได้อยู่ดีผมไปทำขึ้นมานะครับ มันมีเหตุมีคน
มีผู้ร้อง
ผู้ตรวจการแผ่นดินให้ผมส่งไปไม่ส่งก็ไม่ได้ มันมีต้องส่งภายใน30 วัน นะฮะก็เราก็รวบรวมส่งไป ตามข้อเท็จจริง เป็นเอกสาร นะครับ ไม่ได้เป็นความคิดเป็นความนึกคิดนะฮะ
ท่านคะอย่างนี้จะนำไปสู่ถึงการเป็นโมฆะของการเป็นทหารหรือว่าการเป็นสสอะไรด้วยไหม
อันนี้เป็นเรื่องต่อไป <coughs> นะครับ เรื่องต่อไป
ของผู้ตรวจการเหรอ
นะฮะเราก็ดูสโคปของกลาโหมแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับเรื่องของการเมืองเรื่องของการเมืองไป เรากลาโหมดูแลแค่ไหนต้องรับผิดชอบแค่ไหนก็ดูแลแค่นั้น
ท่านคะในข้ออ้างที่ว่าการที่ไปเป็นอาจารย์อยู่ในจปรเนี่ยถือว่าผ่านการเกณฑ์นี่เป็นไปใช้ได้ไหมคะที่ว่าไปเป็นอาจารย์อยู่จปรแล้วเนี่ยสามารถที่ถือว่าเป็นการ
ท่านครับแต่พี่แต่
อันนี้เขาราชการ
เกณฑ์ทหารตามหลักของทางกฎหมาย
นะครับ มันมี2ประเด็นใหญ่ๆคือช่วงเกณฑ์ทหารไม่ได้ไปเขาก็บอกมีการผ่อนผันอะไรก็ต้องดูเอานะครับก็หลักฐานแล้วก็บอกว่า มาผ่อนผันอย่างไรนะฮะอันที่2หลักฐานจริงไหม ไอ้สองตอนเข้าสมัครจบรเนี่ยมีหลักฐานครบไหม นะหลักฐานนั้นจริงหรือเปล่าหลักฐานเท็จหรือเปล่าอย่างนี้ท่านเอง
ท่านคะเห็น
หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่ากรณีพลอากาศเอกสุกำพลกล่าวพาดพิงในประเด็นหนีทหารนั้นส่วนตนเองก็มองว่าเป็นความพยายามช่วยเหลือนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคนเสื้อแดงในคดีที่ตนเองฟ้องร้องเพื่อให้มีการพิสูจน์ในช่วงที่มีการสืบพยานรวมทั้งรายละเอียดทุกอย่างได้มีการพูดยืนยันในรัฐสภาแล้วจึงคงที่จะไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมนะครับทั้งนี้ยังไม่ได้ดูรายละเอียดคำพูดของพลอากาศเอกสุกำพลแต่หากมีการละเมิดสิทธิ์ของตนเองก็สามารถฟ้องร้องได้